ทริปนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
สลัดโล
มีอะไรบ้าง
สลัดกวางตุ้ง
อ่า
สลัดไม่ออก
สลัดไม่ออกอ่า
สลัดแล้วยังไม่แห้ง
อ่าสลัด
ครับ มีหมูเด้งครับ
หมูเด้ง
หนึ่ง
ตอนนี้เรามาที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hokkaido นะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะไปที่ Ice Pavilion นะครับ เขาเป็นสถานที่จัดนิทรรศการนะ จัดแสดงน้ำแข็งนะครับ อุณหภูมิข้างในเนี่ยลบสี่สิบองศา สุดยอด หนาวมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าอุณหภูมิข้างในเนี่ยไอ้ลบสี่สิบองศาเนี่ยจะทำให้เราหนาวได้สักแค่ไหน ไปไปเลย
อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เขาจะทำถ้ำออกมาเนี่ยให้เสมือนจริง เหมือนเราอยู่ในถ้ำน้ำแข็งในยุคแบบแมมมอส เฮ้ย เกิดขึ้นได้ไง สมัยแมมมอส แต่แมมมอสไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะดิ
น่ะ เหมือนมึงเหวอ
อ้าวไม่ถ้าไม่เชื่อว่าแข็งแล้ว
โอ้โหจมูกหัก
อุ้ย
แต่มันแข็งจริง แข็งจริง
อุ้ย หน้าแข็งจริง
เฮ้ย
เฮ้ยมันแข็ง
นี่มันคือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์
ดูดิ เนี่ย ตอนแรกผ้าที่เขาแจกอะ
มันเกิดจากอะไร
เกิดจากที่น้ำน้ำมันแข็งตัวทำให้เป็นเกล็ดแข็งตรงผ้าทำให้มันแข็ง
เฮ้ยนี่คือการปล้น เฮ้ย
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
นี่คือการปล้น
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ อันนี้ก็แข็งเหมือนกันครับ
เฮ้ยอะไรแข็ง
ตอนนี้เรากำลังเข้าไปทานข้าวอุ้ย
เดี๋ยวเข้าไปทานก่อนได้ค่ะ
ทานข้าวเที่ยง
แล้วก็มาแวะทานอาหารเที่ยงนะครับ มื้อแรกของประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่เราเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้าครับ ชื่อร้านว่าโออูมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นร้านแบบไหน มันจะเป็นร้านแบบส สไตล์แบบปิ้งย่างซีฟู้ดนิดๆนึง แล้วก็เขาบอกที่เด็ดของที่ร้านนี้นะครับ จากที่ดูรีวิวมานะครับ นั่นก็คือปลาครับ ปลาที่เนี่ยจะเป็นปลาเขาเรียกปลาพื้นเมืองหรือว่าปลาฮกเกะ โอ้โหหอมมากๆเลยนะครับ นี่หน้าตาปลามันเป็นประมาณนี้ นี่เป็นไง ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแท้งไปกันนะชุดยูกาตะนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแรมนี่ชื่อโรงแรมครับ ก็คือ โซอึนเคียวนะครับอ่านว่าโซอึนเคียวนะครับ โรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรมที่ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่ของของเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวทันทีที่เอ่อเราเนี่ยเก็บของทุกอย่างเข้าที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเย็น ซึ่งอาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่โรงแรมเนี่ยเขาเตรียมอาหารให้เราแบบอย่างดีนะครับ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์มีทั้งปลาดิบ มีทั้งไข่ปลาแซลมอน โอ้โห เรียกว่าน่ากินมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไซมาเซ你好
นี่เฮา
你好吗
อาริกาโต
你好吗泰国เหรอ泰国泰国
นี่เฮามา
โคมังวะ
泰国呀
ชูฟ้าเลอมา
泰国
ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถึงมื้ออาหารมื้อค่ำมื้อแรกของเรานะครับโซนแรกไปเลยครับพี่ฟก
นี่เลย ครับสลัดครับ
สลัดอะไรบ้างครับ
เรียง
มีอะไรบ้าง
สลัดโลสลัดกวางตุ้ง
อ่า
สลัดไม่ออก
สลัดไม่ออกอ่า
สลัดแล้วยังไม่แห้ง
อ่าสลัดไม่ออกก็ตอนนี้โอเคจบแล้วครับเป็นเนื้อแฮมสักชนิดหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็น smoked duck
มัชรูม
นี่มีซุปซุปเห็ด
ต้องบอกเลยต้องลองทานอร่อยแน่นอน
ต้องลองทานมีกระดูกหมูนะฮะใช่ไหม
แค่กลิ่นก็แบบกลิ่นมันก็อย่างนี้นะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับโซนเดิมที่เมื่อกี้ลืมอัดนะฮะ
มาญี่ปุ่นแล้ว มาญี่ปุ่นแล้วไม่กินไม่ได้ครับ
ซูชิครับ
ซาชิมิ
อ่าซาชิมิมีอากามิมี squid มีทุกอย่างนะฮะ squid อะไรดีครับพี่พก
สควิดเกมไงครับฮิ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 
อ่าเล่นซ้ำอีกแล้ว
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
นี่ เนื้อปูช่ำๆอื้อหือ โคโรบุตะย่างซอส อื้อหื ปลาหิมะย่าง หืม อ๋อ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์อาซาฮิกาวะนะครับ
ซู
เอ่ออาซาฮิกาวะซูวันนี้ต้องบอกว่า เป็นวันอาทิตย์นะคนคนค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูมีอะไรบ้างนะวันนี้
คน ครับมีหมูเด้งครับ
หมูเด้ง
หนึ่ง อ๋อ <laughs> มีอูรังอูตัง
มีอะไรบ้างอะ
มีหมาป่า
เออ
มีนกฮูก
เออ
และไฮไลท์ก็คือโชว์ แพนกวิน
ซึ่ง
ที่มึงพูดมามีเพนกวินอันเดียว
อ๋อเหรอ
ครับนี่ครับข้างหลังเรามีคาปิบาร่า museum นะครับแต่ว่าพอเข้าไปดูปุ๊บ เขาเขียนว่า <laughs> เนื่องจากว่าอากาศหนาวมากนะครับคาปิบาร่าเลยเข้าไปอยู่ข้างในบ้านนะครับ <laughs> โคตรเศร้าเลย <laughs> โอเคไปเราไปดูที่อื่นกันดีต่อเดี๋ยวไป นี่ต่อไปจะเป็นน้องกวางนะไปดูน้องกวางดีกว่าไป เฮ้ย อันนี้กวางไม่มีเขาอ่ะ นี่หลังจากที่เราดูแพนกวินมา ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย
เราจะไปหมู่บ้านราเมงที่จะไปกินราเมงร้อนๆแล้วก็เพิ่มทำให้เราตับไตเราอ่ะมีคุณภาพเค็มๆ
อ่า เขาบอกว่า <laughs> มีคุณภาพด้วย
เอ้ยนี่นี่นี่ก่อนกลับของเรามีคนมาปิดท้ายคลิปให้พวกเราแล้ว อีโซแบร์
ว้าว ว้าวเอาร้านนี้เลย เอาละครับ ของเรามาส่งเรียบร้อยนะครับ เมนูแรกนี่ โอ้โห อยากให้ทุกคนได้เห็นมาก นี่ อืม อืม โอ้โห น่ากินมาก แล้วก็อีกหนึ่งเมนู ที่มาแล้ว ก็คือนี่เลย หนึ่งสองสามห้าห้าแล้ว
ร้อน อันนี้ร้อน
เราอยู่ที่ Ningle Terrace นะครับ ตอนนี้หิมะตกด้วยดูดิ เนี่ย อยากให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวนะ นี่เห็นนะ เนี่ย หิมะตกมาเรื่อยๆเลย
สิบอุปกรณ์ที่ไม่ควรพลาดเวลามา Hokkaido
อ่า
อันดับหนึ่งครับ หมวกครับผมนี่สองครับแว่นกันแดดสามที่อุดหู แล้วก็สี่ครับ เสื้อโค้ทหนึ่งตัว กันหนาวครับอย่างดีเลย แล้วก็ห้าครับถุงมือหกครับกางเกงเจ็ดครับรองเท้ากันหิมะแปดครับข้างในมีถุงเท้าเก้าครับมีรองจอนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งสิบครับเสื้อชั้นในที่เป็นรองจอนถ้าเกิดคุณมีครบสิบอย่างนี้นะครับ คุณจะอบอุ่น เหมือนกับเดินเล่นในสวนหลังบ้านของคุณเลยครับ ในทุ่งกลางหิมะ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืม ห้าสิบ อุปกรณ์สำคัญชิ้นนี้นะครับ ถ้าเกิดขาดชิ้นใดไปชิ้นหนึ่งนะครับ คุณหนาวตัวสั่นไปเลยนะครับ จนทำให้คุณไม่สามารถเดินในท่ามกลางหิมะแบบนี้ได้นะครับ และขออย่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้คนพลาดเราก็จบแล้ว
Hello สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับต้อนรับนะครับเข้าสู่กิจกรรมของเช้าวันที่ สาม ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ Be by Snowland เขาบอกว่ามันเป็นสนามกอล์ฟเก่านะ แล้วก็ช่วงที่เป็นหิมะตกเนี่ยนะครับเขาก็จะเอามาทำเป็นเหมือนเป็น Snowland นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ด้านหลังเนี่ย คือมีการขับ snowmobile ขับอะไรเงี้ยเออก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าบรรยากาศกิจกรรมในวันนี้จะสนุกแค่ไหน ไปเลย นะครับเนี่ย
ครับแต่ว่าอย่าสลับกันระหว่างทางนะครับผมต้องมีจุดที่หยุดก่อน
มาตรการความปลอดภัยเขานะครับเขาก็จะให้เราสวมหมวกกันน็อกก่อน แบบนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวคันข้างหลังไม่ทันสัญญาณชนเรา
นะครับ นะมันเป็น rider style นะครับ สำหรับผู้ขับขี่นะครับก็เพื่อความปลอดภัย ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง
แล้วก็ระหว่างทางนะครับเราจะมีจุดที่ให้หยุดเพื่อให้ถ่ายรูปด้วยครับผม
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เขาก็กำลังบีฟอยู่นะครับว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยไปถ่ายอีกที
วิธีการขับขี่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองฟังฟังเขาดูก่อนว่าเขาแนะนำว่าวิธีการขับขี่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยต้องทำยังไงแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราลองไปขับ snowmobile กันไป โห คือมันระทึกมากเลยอ่ะ จังหวะที่หักโค้งอ่ะ มันเหมือนมันจะหลุดโค้งอ่ะครับทุกคนครับ โอ้โห เกือบหลุดโค้งเมื่อกี้ เอาจริงๆครับทุกคนครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสมาถ่ายรูปด้วยนะครับนั่นก็คือรูปปั้นโมอาด้านหลังผมเนี่ยนะครับที่วัดแห่งนี้ครับมีการนำรูปปั้นโมอานะครับมาเรียงนะครับแล้วก็ตั้งเป็นสถาปัตยกรรมที่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆใครที่มาวัดแห่งนี้ผมบอกเลยว่านอกจากท่านจะได้บุญนะครับจากการไปกราบพระใหญ่แล้วนะครับท่านยังมีโอกาสได้ถ่ายรูปสวยๆกับรูปปั้นโมอาบริเวณด้านหลังผมอีกด้วยครับ Hello Good morning นะครับนะครับสำหรับเช้าวันที่สี่แล้วนะครับมีโปรแกรมนะที่จะเที่ยวอีกหลายที่มากๆเลยนะครับในเมืองซัปโปโรนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับนั่นก็คือคลองโอตารุนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากๆนะครับถ้าเกิดว่ามาซัปโปโรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราจะไปถ่ายหามุมถ่ายรูปสวยๆกันแล้วก็เอามาฝากให้ทุกคนดูครับไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ครับที่ไม่ไกลกับจากคลองโอตารุนะครับนั่นก็คือถนนคนเดินโอตารุนะครับซึ่งตรงนี้บริเวณสองข้างทางเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีไฮไลท์สำคัญสำคัญถ้าคนชอบกินนะพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับนั่นก็คือขนมเลอเตาครับซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยนะครับมันมีขนมเลอเตาที่เป็นสาขาแรกของโลกนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินโอตารุครับขนมเลอเตาเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่ามันจะเป็นขนมชีสเค้กนะที่เป็นต้นตำรับเจ้าแรกๆเลยในประเทศไทยเลยนะครับ
ว้าว
ว้าวมาจากไหนเนี่ย
เอาเอา
มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากวัตาล
อยู่ดีก็ว้าว
ู
ก็จริงๆตรงนี้ครับที่
ครับ
นอกจากร้านเลอเตานะครับก็จะมีสนุปปี้วิลเลจนะครับก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่
เฮ้ยมันคืออะไรครับ
คนที่ชอบสนุปปี้หรือเป็นแฟนคลับสนุปปี้เนี่ย ไม่มาไม่ได้นี่ต้องมาต้องมา
อ่า ที่แบบเขาชอบสูบกัญชาไหม
ไม่ใช่อันนั้นแหละสนุปด็อกแฮ่
สนุปด็อก
เรามาลองนี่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 เป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็จะกินคู่กันกับไอศครีมนะครับ เป็นไอศครีม milk cheese ก็ดูลองดู ก็จะเป็น ชิ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ มาฉีกดู อืม
เขาให้แล้วไอติม
อืม thank you อืม มันจะมีความเหนียวข้างนอกเนาะแต่ข้างในอะนุ่ม อืม รสชาติหวานนำ หอมเนย อืม รอเต็มด้วย อร่อย สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ ผมเชื่อว่าใครที่มาโอตารุนะครับ ไม่มาไม่ได้นะครับที่เนี่ยนะครับเป็นพัดลมไอน้ำ
นาฬิกา
นาฬิกาไอน้ำที่ที่สองของโลก คือทั้งโลกเนี่ยมันมีอยู่แค่สองที่นะครับก็คือ ที่แรกก็คือที่แวนคูเวอร์นะครับกับอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่นี่นั่นเองนะครับนั่นก็คือที่โอตารุนะครับที่ Hokkaido ประเทศญี่ปุ่นครับ